ทิดสมพงษ์จัดเน้นๆปกป้องทิดไพรวัลย์ทิดสมปองหลังเจอทัวร์ถล่มด่ายับ จากกรณีทิดไพรวัลย์เจอดราม่าแบบทุกทิศทุกทางหลังเปิดตัวหนุ่มคนสนิทหรือมินยงหนุ่มเกาหลี โดยเจ้าตัวจะโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มมินยงเยอะมาก จนหลายคนเข้ามาแซวว่าตกลงแล้วเป็นแฟนกันหรือเปล่า หรือแค่น้องคนสนิทเฉยๆ และแน่นอนว่าก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบกับการกระทำของทิดไพรวัลย์บวชมาก็หลายพรรษาทำไมศาสนาไม่ช่วยอะไร บางคนก็บอกว่าในเมื่อเขาสึกมาเป็นฆราวาสแล้ว เขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา ถ้าจะให้เขามาทำตัวเหมือนตอนเป็นพระ แล้วจะสึกออกมาทำไม ล่าสุดทิดสมพงษ์ได้ไลฟ์สดฝากไปถึงพวกที่เข้ามาด่าน้องไพรวัลย์และทิดสมปองเอาไว้ว่า หากคุณด่าในพื้นที่คุณเราไม่ว่า แต่คุณมาด่าผมหรือด่าน้องผมในบ้านของเขา มันไม่ได้ครับ เราก็เป็นห่วงน้องไพรวัลย์ห่วงแม่ปอง แต่พวกเขาเก่งกว่าผม แต่เราก็อดเป็นห่วงไม่ได้ อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลบ้านของเรา ช่วยกันปกป้อง อย่าให้พื้นที่เรามีแต่สวนดอกไม้ อย่ามีขี้หมา ใครไม่ชอบก็ให้ออกไปนอกสวนให้อยู่กันอย่างมีความสุข เรายังเป็นห่วงน้องไพรวัลย์อยู่เหมือนเดิม ใครด่าผมผมไม่สนใจอยู่แล้ว แต่ทางทิดไพรวัลย์แม่ปองคนติดตามเยอะด้วย เลยมีคนจ้องจับผิดเยอะ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ